โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับกับเกม RagnarokM Eternal Love นะครับกับ patch ใหม่ 2.0 แล้วนี่เองนะครับ ก็มีหลายกิจกรรมนะครับมากมายนะครับที่ให้เราได้ทำร่วมเล่นแล้วก็ได้ไอเทมมากมายนะครับ ผมบอกเลยว่ารอบนี้จัดเต็มจริงๆนะครับกับการที่อัพ patch ตัวใหม่นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอีเวนต์เฉพาะกิจนะครับ ก็มีเวลาจำกัดก็คือตัวนี้นี่เองนะครับผม ครับผม ศูนย์คลังนะครับ แต่ว่าถ้าในภาษาอังกฤษคือผมเล่นโหมดภาษาไทยนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น novicesupply นะครับผมตัว คล้ายๆเหมือนอีเวนต์การสุ่มของนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับผมในระยะเวลานะครับช่วงวันที่ 26 เดือน 2 ถึง 24 เดือน 3 นะครับ ก็มีวันหมดอายุนะก็คือก่อน 25 นี่เองนะครับผมก็จะมี ตัวของ ไอเทมมากมายนะครับที่จะมาทำการสุ่มให้เราเลือกขายนะครับผม แล้วก็ในกรณีนี้ส่วนตรงนี้ก็คือจะมาสุ่มแต่ว่าคือข้อดีคือส่วนของตรงนี้ครับจะมาในรูปแบบของอาชีพที่เราต้องใช้งาน เช่น สมมุติว่าเราใช้ตัวนี้ผมเล่นตัวพ่อค้าอยู่นะครับผม ก็ มันจะมีไอเทมพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าในโหมดนี้ด้วยจะได้ดูง่ายๆ คือไอเทมที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันตรงนี้ครับ คือมันจะเป็นไอเทมที่ไว้ใช้สำหรับในการ อัปเดตอุปกรณ์ หรือว่าตัวชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับตัวพ่อค้าเฉพาะนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่อย่างเช่นน็อตนี่ครับก็หลักๆพ่อค้าก็ไปอัพของได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นราคาสุดพิเศษนะครับ จะมี 1 ชิ้นใน 10 ชิ้น จะมีส่วนลด 50% พิเศษ จากราคาพื้นตลาดนะครับที่ขาย 90,000 แต่ว่าซื้อนี่ราคา 40,000 เราก็จัดไปเลยนะครับ ถามว่า ตัวนี้ราคา 90,000 แต่ว่าขายจริง 80,000 ก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดีในการที่เราไปแบบ ซื้อตามของ ตัว Exchange นะครับผม แล้วก็อันนี้ผมบอกเลยว่าใครเจออันนี้นะครับให้รีบคว้าไว้นะครับ เพราะว่าหายากจริงๆแล้วใน Exchange นะครับ ผมบอกเลยว่า คือต้องคล้ายๆประมูลกันตลอดอะ เยอะมากแล้วของบางอย่างนะครับ เช่น อย่างพวกเนี้ย ถ้าขายตามทั่วไปอะคือหมื่นหมื่นใช่ไหมมันได้4ชิ้น ถ้าในกรณีนี้เราต้องลองเอาเครื่องคิดเลขมาบวกกันนะครับ อย่างเนี้ย4ชิ้นก็ 40,000 มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็คือได้น้อย แต่ว่าถ้าถามว่า กว่าสมมติว่าเราต้องใช้อัพของอะแล้วมันไม่มีอะ มันก็สมควรที่ซื้อเก็บไว้นะครับ ในการที่เอาไว้พวกอัพขั้นนะ แล้วก็นี้นี่ก็ราคาแพง ก็ 10,000 บวกกันอย่างเงี้ยครับเอา 1,000 คูณตรงๆเลยก็ 40,000 แต่ว่านี่ขายแค่ราคา 20,000 เอง ก็คุ้มค่าครับบอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะซื้อโอเคเดี๋ยวผมหาวิธีทำให้แยกแยะว่าแต่ละอาชีพและของแต่ละชิ้นน่ะมันจะไม่เหมือนกันยังไงนะครับอ่ะตอนนี้ผมใช้พ่อค้าใช่ไหมครับ ผมลองเปลี่ยนอาชีพเป็นตัวอื่นดู ตอนนี้ที่ผมมีใช้หลักๆก็จะมี Hunter แล้วก็ไอตัวนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือผมยังไม่ได้อัพ skill นะครับผมก็ยังมีวิธีทำอยู่นะเดี๋ยวดูครับตัวนี้นักธนูนะครับผมลองเปลี่ยนดูก่อนนะ โอเคผมเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะครับผมก็มาเช็คดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นตามที่ผมพูดไหมนะก็คือสิ่งของทุกชิ้นในนี้จะเปลี่ยนไปตามแต่ละอาชีพของตัวละครที่เราใช้งานอยู่นะครับปึ๊บ เห็นไหมฮะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยก็เนี่ยดูอย่างเงี้ยครับ เนี่ยน้ำเต้านี่แพงมาก200,000 กว่าซื้อไปเลยอย่างคุ้มครับ ผมบอกเลยว่าอย่างคุ้ม ได้ของ item อะไรไม่รู้ขึ้นมาบนหมดเลยโอเคอย่างใน steel เนี่ยครับ ราคา800ใช่ไหม ส่วนอันนี้ไม่คุ้มอันนี้ไม่คุ้ม ส่วนอันนี้เคี่ยว ออก โอ้ยอันนี้ก็ยังได้อยู่นะเอาไปทำหลายอย่างได้ โอเค อันนี้ชิ้นที่2นะครับการอัพจะเป็นอยู่ที่9ครั้งนะครับเมื่อกี้ผมอัพไปแล้วรอบนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปผมลองเปลี่ยนอาชีพอื่นมั่ง ได้ของอะไรเต็มมาหมดเลยโอเคเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ดูนะดูดิว่าของมันจะเปลี่ยนอีกไหม ผมมีก่อนหน้านี้ผมเล่นอาชีพแรกเลยนะ Knight แต่ว่าช่วงหลังๆผมไม่ได้มาเล่นเลย ขายของทิ้งไปหมดแล้ว อ่ะดูสิ โอ้โหของเต็ม โอเคได้เรามาเป็น Knight แล้วเรามาดูกันนะครับว่าของที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนตามอาชีพนั้นหรือเปล่านะ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมฮะ ดาบบอกเลยว่าราคาดีมากดาบ นี่ครับผมดาบที่ได้จาก บอสนะตัวนี้เห็นไหมดูสิเนี่ยครับราคา2,800,000แต่เราสามารถซื้อได้ราคา 1,500,000 บอกเลยโคตรคุ้ม อย่างเนี้ยครับ super boost นะครับผมหายากมากนะครับผมราคาเหนือต่อชิ้น 40,000 แต่ผมสามารถซื้อ4ชิ้นได้ราคา 40,000 อย่างคุ้มครับบอกเลยอย่างคุ้ม โอเคอย่างส่วนอื่นเหรียญ พวกนี้ก็สมควรซื้อนะครับเพราะว่ามันหายากนะ อย่างนี้อันนี้200ชิ้น 20,000 ตกอยู่ที่ชิ้นละ100เองนะแต่นี่300กว่าก็โอ้ยก็คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันฟาร์มได้อยู่แล้วผมเฉยๆกับการที่เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอรีในเซตของอาชีพ Knight อีกหนึ่งรอบนะดูดีว่ามันจะได้อะไรดีๆหรือได้ดาบขึ้นมาอีกไหมปึ๊บ ไม่ได้ดาบแฮะแต่ว่าได้กุญแจราคา 80,000 แต่นี่ซื้อได้2ราคา 200,000 ผมบอกเลยว่าคือให้ลองคำนวณดูๆว่าของตัวไหนมันแบบ ซื้อแล้วมันคุ้มอะอย่างเช่นเนี่ยครับ อันเนี้ยก็ขายดีเห็นปะ600กว่าแล้ว ซื้อคูณไปอะมันก็เกินแล้วมัน 200,000 กว่าแล้วอะเนี่ยถ้าเป็น200ชิ้นอะ ไม่ใช่ดิประมาณ 80,000 90,000 กว่าก็ยังได้อยู่อะผมคำนวณผิด <laughs> นี่ครับผม เนี่ยดูดิอย่างเงี้ย ก็คุ้มเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองรีอีกหนึ่งรอบนะดูซิว่ารอบนี้จะได้ดาบอีกหนึ่งชิ้นไหม โอ้ไม่ได้ดาบแล้วฮะ โอเคโอ้ ก็ยังเห็นปะก็ยังได้ยังมีของดีๆส่วนอันนี้ 30,000 4 ชิ้นก็คุ้มเห็นไหม ซื้อไปทุกอย่างครับซื้ออะไรที่มันคุ้มๆซื้อไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วว่าซื้อมันราคาได้อยู่แล้วอะโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมขอเปลี่ยน เป็น อาชีพอื่น กลับมาตัวไหนดี hunter ใหม่ดูสิ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ดีรอบที่5ครับ 50,000 ปึ๊บ เมื่อกี้ผมเหมือนฟุกนะได้รอบหนึ่งแต่ก่อนหน้าผมอัดคลิปผมเคยได้ ธนูปูมาอันหนึ่งนะก็คุ้มอยู่นะธนูปู ส่วนที่เหลือก็เฉยๆนะครับพวกนี้ก็ฟาร์มของกันได้อยู่แล้ว นี่อันนี้คุ้มอันนี้คุ้มอันนี้ซื้อเก็บไว้ โอเคมา รีอีก4รอบครับ โอ้โห เริ่มไม่ออกแล้วครับเริ่มออกน้อยๆแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็แพงเนี่ยทรายครับผมคือตอนนั้นเนี่ยถูกมากเลยนะแล้วตอนนี้ได้มาเป็นพันเลยผมไม่รู้ว่าอาจจะเอาไปใช้อัพของเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ย แคทไอไปทำอะไรวะ 40,000 ชิ้นละหมื่นก็พอๆกัน ซื้อไว้ก่อนไหม ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนอันนี้น่าจะถูก ซื้อถูกกว่าเราไม่คุ้มไม่คุ้ม ผมขอปรับมาเป็นตัวอื่นมั่งอาชีพอื่นพ่อค้าแล้วกัน ดีไหม เมื่อกี้ผมรีพ่อค้าไปอ่ะ พ่อค้าจะได้ตัวดาบดีๆหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวลองมาดูกัน คือผมเล่นหลักๆแค่3อาชีพอ่ะ อ่ะ กดใหม่ ดีได้อีก3ทีครับ ครั้งนี้ครั้งละแสนแล้วพึบ นี่อันนี้คุ้ม ไม่คุ้มแฮะ 7,000 กว่า 74 28 ซื้อไปไม่คุ้มเลย นี่อันเนี้ยคุ้ม อันนี้แพง อันนี้แพง อันนี้แสน นะซื้อไปให้หมด ส่วนต้นไม้เหรอ ต้นไม้ก็แพง นี่ต้นไม้สมควรซื้อครับ โอเค ส่วนที่เหลือก็หาได้ทั่วไปเนาะ มาดีทีนึงปึ๊บ นี่ไงเขี้ยวกาม สมัยก่อนมันเป็นล้าน เดี๋ยวนี้อันละแสนกว่า อันนี้4อัน คุ้มไหม 4อันเกือบ 40,000 ก็เกือบหมื่นอะซื้อไปก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่อันเนี้ยซื้อคนซื้อไว้ นี่ดีกว่า อันนี้ควรซื้อไว้ที่สุดแล้ว คุ้มอยู่ตั้งแต่ทั้ง40เนี่ยอันละ1,000 40,000ก็ยังคุ้มเลยเพราะซื้อมา 20,000เนี่ยเมื่อกี้เนี้ย ส่วนทั่วไปก็ไม่มีอะไรละ โอเค ดีรอบสุดท้ายครับ ปึ๊บ นี่ไงได้คอนจริงๆด้วย นี้ราคาเท่าไหร่แล้ววะ โอ้ยราคาตกครับ แต่ว่านี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ จริงลูกนี้ผมรีตัวนักดาบดีกว่า ถ้าอย่างที่เนี่ยผมทำ sample ให้คุณผู้ดูดูนะ ว่าแบบ ในกรณีการสวิตอาชีพมีผลไหม ผมบอกเลยว่ามีผลกับการสุ่ม item ตรงนี้นะ แล้วมันจะได้การสุ่ม 9 ครั้งต่อวัน อยากให้คุณผู้ดูครับเลือกดีๆนะครับ ในการที่ว่าสุ่มแต่อาชีพแต่ว่าถ้าอย่าง step ที่ได้ของแพงสุดอะผมยังไงผมก็แนะนำเป็นนักดาบนะหรือ Knight นะ เพราะว่า Knight ได้ของดีสุดแล้วเท่าที่ผมดูมาอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี้ยครับ ก็ได้ดาบอะ ขายซื้อ1.5 ล้านแต่ขายเรื่อง2.8 ล้านนะ คุ้มไม่คุ้มก็ดูเอาเองเลย นี่เห็นไหม โอเค หมดแล้วไม่สามารถรีได้แล้ว โอเคครับ แล้วก็ยังมีอีเวนต์อีกหนึ่งตัวนะครับ ไหนๆก็พูดแล้วก็สำหรับตัวนี้ก็จะมีอยู่ข้างๆเนี่ยครับผมนี่ ครับผมคล้ายๆเหมือนเล่นเกมเศรษฐีครับ ก็คือมันจะสุ่มลูกเต๋าให้ในกรณีเราแบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นตามเวลาให้เองนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มของตามเพจต่างๆที่เราได้นะ ของดีก็จะมีตัวที่เป็นโพลิงมีปีกเนี่ยครับแองเจลิงนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันผมดองไว้ ฮึบ 4 1 2 3 4 ว้าโอ้ยได้หีบอยู่ ได้ของเป็นของบอสอยู่ มา ฮึบ กด ปึ๊บ เรื่อยๆแต่ผมยังไม่เคยตกอันนี้เลยนะ เฮ้ย กดได้อีก2ที 1 2โอ้ย คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม เนื้อการ์ดคุ้ม เนี่ยครับ มันจะมี cooldown เนี่ยครับ สามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ตัวเนี้ยก็จะมีหมดไปวันที่ 20 เดือน 3 นะครับผม ตรงนี้ ฮึบ โอ้โห เด้งขึ้นมาซะงั้น ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ กดได้ทอย2จังหวะอีก2 step โอ้ย ไม่คุ้มเลย 1 2 3 4 5 6 ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม มันไม่ลงตัวอินเตอร์ลิงทีหนึ่งเฮ้ย กดปุ๊บ นี่มีตั้งคำถามนะครับ monster ธาตุลม ชนะ monster ธาตุดินหรือไม่ ไม่ครับผม แต่ธาตุลมแพ้ธาตุดินนะครับ ได้เพิ่มลูกเต๋าอีก1ที พึบ6 1 2 3 4 5 6ไม่ตกตรงนี้สักทีวะ ครับ กดต่อยครั้งสุดท้ายแล้วครับ ฮึบ2เอ้ย ได้ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ก็ สุ่มของแรอยู่นะ เนี่ยทำไมผมกดอันนี้ไม่ได้อ่ะ เนี่ย ผมกดอันนี้ไม่คืออะไร ผมได้อันนี้มา แต่ว่ากดไม่ได้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เต่าเวทมนต์เหรอ อ๋อ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ เพิ่งเห็น โอเค มันทำอะไรได้บ้างดูครับ เต่าเวทมนต์ ปึ๊บ อ๋อ สามารถเลือกได้เลย เต่าเวทมนต์น่ะ 1 2 3 4 5 6 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่คุ้ม 6 ต้องเก็บไว้ก่อนเผื่อลงให้มันลงตัวนี้ครับ อ๋อ โอเค เราเข้าใจแล้วว่าเต่าเวทมนต์มันมีไว้ทำอะไรนะ ดูสิ เนี่ยครับ ของไอเทมที่เราควรจะได้นะ รายละเอียดรางวัล โอ้ย ได้กล่องด้วย ตัวนี้ ได้หมวกกล่อง สวยอยู่ สวยอยู่ แล้วก็นี่ได้30อัน โอ้รางวัลที่จะได้ เพราะว่าผมก็ได้มาเยอะแล้วเนี่ย แต่ผมไม่ได้ดูเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ การเปิดกิจกรรมของตัว 2.0 แบบใหม่นะครับ ก็คือให้รีบใช้นะครับ แล้วก็ลองคำนวณดีๆว่าเราควรจะสุ่มด้วยอาชีพอะไรนะ อย่างที่ผม sample ให้ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดลูกเต๋าเล่นกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะอีกประมาณช่วงวันที่ 20 นี่เองนะครับ ก็ได้ไอเทมเยอะมาก และอีกอันนึงที่ผมจะบอกไว้ก่อนเลย คือกิจกรรมของ 2.0 เนี่ย มีการแจก ตั๋วกาชาเยอะมาก รวมถึงที่ผมได้กิจกรรมจากการที่ผมลงทะเบียนล่วงหน้าในหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับของ 2.0 ก็จะได้ส่วนของไอเทมที่ เขา ลงทะเบียนกันเยอะ แต่ว่ามันไม่สุดนะ มัน rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ป่ะ 500,000 ลงทะเบียนอะแต่ว่ามันได้ประมาณ2.5 ล้าน ก็เลยเอ้ยไม่ใช่2ไม่ใช่2.5 ล้าน 250,000นะครับ ก็ได้ประมาณครึ่งนึง แต่ก็ได้ของเยอะอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่า ตั๋วฟรี มันมีจริงในโลกไหม กับการเปิดกาชาด้วยตั๋วฟรีนะครับ ที่ผมเก็บมาทั้งหมดนะครับ จากกิจกรรมพวกนี้นะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่หมดผมเลยกะว่าให้มันกิจกรรมหมดก่อน แล้วค่อยมาเปิดทีเดียวนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ ถ้ามีกิจกรรมตรงไหนที่จะแนะนำได้ผมจะมาแนะนำทำคลิปให้ผู้ชมได้ดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.